วันนี้มีเหตุใหญ่ครับคุณผู้ชมที่จันทบุรีฮะปรากฏว่าเป็นสะพานลอยคอนกรีตฮะที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างทางหลวงจันทบุรีถึงสระแก้ว ปรากฏสะพานลอยนี้ฮะคานสะพานครับคุณผู้ชม พังถล่มลงมาฮะขวางถนนทับรถเครนและรถเทรลเลอร์พังเสียหายนะฮะ รู้ไหมฮะคุณผู้ชมฮะมูลค่าความเสียหายเบื้องต้น อาจจะใกล้ๆสิบล้านบาทเลยฮะแต่ก่อนอื่นไปดูช่วงวินาทีที่คานสะพานลอยคอนกรีตนี้ถล่มลงมาก่อนฮะ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์จากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะช่วงเนี่ยฮะประมาณใกล้ๆสามทุ่มฮะสองทุ่มยี่สิบห้าปรากฏว่าคานสะพานลอยขนาดใหญ่น้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยสิบหกตันที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จครับบนถนนสายสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีถึงสระแก้วใกล้เคียงตลาดเทศบาลอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีปรากฏว่าเกิดถล่มร่วงลงมาทับรถเทรลเลอร์หนึ่งคันนะครับแล้วก็รถเครนของบริษัทรับเหมาอีกหนึ่งคันนะครับพังเสียหายนะครับก่อนที่จะมีการปิดคานนะครับแล้วก็รวมไปถึง ทำให้คานเนี่ยนะฮะพอถล่มลงมาแล้วเนี่ยมันก็ปิดกั้นนะกีดขวางการจราจรทั้งสองช่องทางทั้งขาเข้าและขาออกเมืองนะครับเบื้องต้นเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีผู้รับบาดเจ็บนะครับทีมข่าวโมโนสอบถามคนงานครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีการนำรถเครนยกแผ่นคอนกรีตเสริมเหล็กสองแผ่นน้ำหนักประมาณห้าสิบแปดตันขึ้นไปประกบบนเสาต่อหม้อเป็นรูปตัวทีครับเพื่อให้คนงานเนี่ยทำการเชื่อมเหล็กยึดเข้านะครับแต่ปรากฏว่าระหว่างที่คนงานกำลังนำรถอุปกรณ์และเตรียมย้ายรถเครนออกจากพื้นที่ก่อสร้างปรากฏคานสะพานถล่มลงมาฮะส่วนมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยนะฮะคนงานบอกว่าก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทนะครับผม
ล่าสุดมีรายงานนะคะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งซากคานสะพานที่พังลงมายังคงทับรถเครนและก็รถเทรลเลอร์สองคันได้รับความเสียหายก็เลยส่งผลให้การจราจรบนถนนสายสามหนึ่งเจ็ดทั้งขาเข้าและขาออกติดขัดเป็นแนวทางยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรค่ะเจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งระบายกีดขวางเรื่องของการจราจรเนี่ยเคลียร์ออกให้หมดเลยส่วนเรื่องของการกู้ซากบริษัทผู้รับเหมานำรถแบ็คโฮหัวเจาะสามคันเอาเข้ามาแล้วนะคะมาเจาะกระแทกคอนกรีตคานแล้วก็ใช้ไฟตัดเหล็กเพื่อแยกชิ้นส่วนก่อนจะใช้รถเครนขนาดใหญ่จากจังหวัดตราดอีกคันหนึ่งเข้ามาช่วยเคลื่อนย้ายซากทั้งหมดออกจากพื้นที่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับทางด้านของศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศนะครับนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยนะครับก็เปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการถล่มได้แต่ว่าตั้งข้อสังเกตว่าการถล่มน่าจะเกิดขึ้นนะครับหลังจากการวางชิ้นคานคอนกรีตบนเสาตอม่อแล้วนะครับจากนั้นคานตัวหนึ่งเนี่ยเกิดล้มพลิกครับแล้วกระแทกให้คานอีกตัวหนึ่งล้มตามลงมานะครับกระแทกกับพื้นดินและก็ทับรถเครนด้วยนะครับซึ่งสาเหตุนั้นนะฮะอาจารย์อมรก็บอกว่าก็ต้องพิจารณาสองประเด็นก็คือได้แก่เรื่องของคานทั้งสองตัวอาจจะไม่ได้ยึดรั้งเข้าด้วยกันหรือยึดรั้งไม่แข็งแรงพอนะครับแล้วก็อาจจะเกิดการสูญเสียเสถียรภาพทำให้คานพลิกได้ หรือว่าอาจจะเป็นรถเครนครับที่ตั้งอยู่ในขั้นตอนการยกหรือว่าเก็บเครนนะครับซึ่งบูมเครนอาจจะชนกับคานคอนกรีตจนล้มได้นะครับดังนั้นก็ต้องหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรซึ่งเบื้องต้นก็ทำให้การจราจรบริเวณถนนสายสามหนึ่งเจ็ดนะฮะจันทบุรีถึงสระแก้ววันนี้เขาบอกว่าการจราจรก็ค่อนข้างติดขัดเป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเบื้องต้นกรมทางหลวงเองคุณอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อยอธิบดีกรมทางหลวงก็บอกว่าขณะนี้ได้มีการเร่งเคลียร์ซากนะครับคานคอนกรีตสะพานลอยถล่มแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงวันนี้นะครับส่วนสัญญาจ้างนั้นอยู่ใกล้ๆประมาณเจ็ดล้านบาทนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งหลังจากนี้นะฮะทางด้านของกรมทางหลวงเองก็ได้มีการเอ่อเตรียมนะครับที่จะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะครับแล้วก็ยืนยันว่าโครงการก่อสร้างนี้ก็จะดำเนินการเสร็จตามกำหนดนะครับอ่ะอันนี้ก็ทางกรมทางหลวงก็ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ติดขัดมาก ค่ะ